กำจัดสิวเสี้ยน สิวอุดตันแบบง่าย ด้วยวัสลีนและยาสีฟันสรรพคุณง่ายที่คุณควรทำและได้ผลดี จนคุณต้องควรลอง สวัสดีครับ สิวเสี้ยนนั้นเป็นปัญหาที่หลายคนไม่อยากพบเจอครับ โดยเฉพาะคุณหนุ่มสาววัยสมัยใหม่ และถ้าหากคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วก็ วันนี้เราสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปหาคลินิก หรือหาคุณหมอ หรือเสียเงินมากแต่อย่างใด เพียงแค่สองอย่างนี้ครับ นั่นก็คือวัสลีนและยาสีฟัน ไปรู้จักขั้นตอนการทำและอัตราส่วนการใช้งานกันเลยครับ วัตถุดิบที่คุณควรจัดเตรียม ให้คุณจัดเตรียมวัสลีนและยาสีฟันในอัตรา1 ต่อ 1 ส่วน ให้คุณเตรียมน้ำอุ่นไว้1ชาม หลังจากนั้นก็ใช้ถ้วยอีก1ใบนำวัสลีนไปใส่ถ้วยและลอยน้ำอุ่นเอาไว้ แล้วค่อยผสมกับยาสีฟันทำให้ส่วนผสม2อย่างนี้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันครับ และเมื่อเข้ากันแล้วให้คุณนำมาทาบริเวณรูจมูกของคุณ บริเวณจมูกบริเวณนี้นะครับ และก็บริเวณที่มีสิวเสี้ยนตามจุดต่างๆ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 ถึง 20 นาทีครับ เมื่อครบแล้วให้คุณนำผ้าชุบกับน้ำอุ่น แล้วเช็ดนวดคลึงเบาๆทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องกันครับ ประมาณ 5 นาที แล้วก็ให้คุณล้างหน้าซ้ำด้วยน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นวิธีการง่ายๆครับ ซึ่งสามารถช่วยกำจัดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน และไม่ทิ้งรอยรูขุมขนของคุณทิ้งเอาไว้บนใบหน้าทำให้ผิวหน้าของคุณเรียบเนียนกระชับมากยิ่งขึ้น เพียงแค่คุณทำ4วันต่อเนื่องกัน จะเห็นผลไวมากครับใน1สัปดาห์ เป็นไงบ้างครับกับสูตรนี้ ถ้าหากคุณถูกอกถูกใจ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ